ปันดาลูกรักทั้งหลายสำหรับคัดเศษนันนี้ก็มาขอต่ออีกนิดหนึ่งการตายพศ2515เมื่อได้ทุนตัดถามท่านถามท่านว่าถ้าร่างกายอย่างนี้จะทำงานไหวหรือแต่ก็ตอบว่าไม่ไหวไม่เป็นไรหรอกลูกนับตั้งแต่วันพรุ่งน,นี้เป็นต้นไปร่างกายคิอก,ก็จะดีขึ้นตามลําดับ ก็เป็นนั้นว่าในเมื่อท่านยืนยันก็จะต้องรับเมื่อรับแล้วท่านก็ทรงตัดว่าหลังจากนี้ต่อไปขอลูกจนช่วยปิกางานของพ่อต่อไปอสิบปีนะหลังจาก10ปีไปแล้วก็ไปอยู่กับพ่อท่านหมายความั้นที่นิพพาน แล้วต่อมาพ่อก็ลืมตายขึ้นก็พนดีคนเต็มคุณโยมเต๋วพันน,นัสาม,มีของเจกิมกีก็เข้ามาถามบอกว่าไปโรงพยาบาลไหมครับพ่อก็คิดในใจว่าถ้าโรงทรงรับแบบนั้นไปหรือไม่ไปมันก็มีความหมายเท่ากันให้ร่างกายมันจะดีขึ้นแต่เพื่อเป็นการรักษากำลังใจของคนผู้หวังดี ก็รับกระทัานว่ายอมไปเอาไปนั้นว่าก็ไปโรงพยาบาลเขาถอดเข็มน้ำเกลือออกมีคนเขาจะประคองให้พ่อลุกพ่อก็บอกว่าไม่ต้องลุกไหวร่างกายมันก็มีแรงกลับมาเป็นปกติให้มันกลับข้าร่างกายแล้วนะเดินเข้าห้องน้ำอาบน้ำอาบท่าเสร็จแล้วก็เดินขึ้นรถ แบบคนคล้ายกับไม่มีอะไรไปถึงโรงพยาบาลตึกสงของจังหวัดอุทัยธาน,นีอยู่บนเชิงเขาเขามีบันไดขึ้นเขาจะเปลมมาหามพ่อก็บอกก็ไม่ต้องหามเดินไปไหวและต่อมาการป่วยครั้นี้ก็ต้องขอบคุณคุณหมอทองเติมดีหลกวิลาชผู้อำนวยการโรงพยาบาลจังหวัดอุทัยธาน,นี ได้การอุปการะเป็นดีการมาป่วยคำนี้ก็ได้บริจาคเงินช่วยโรงพยาบาลจังหวัดอุทัยธาน,นีเป็นเงินบ้างเป็นสิ่งของบ้างรวมแล้ว80,000บาทเสศษในช่วงเจวันแรกของการป่วยแล้วก็ต่อมาอีกไม่อีกประมาณหนึ่อาทิตย์ก็ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกวาระหนึ่งทั้งนี้ก็เพราะว่า ร่างกายยังดีไม่พอหลังจากนั้นก็ออกจากโรงพยาบาลน,นี่ตอนนี้พ่อก็ต้องการให้ลูกมีการรับทราบว่ากําลังใจที่ไม่เท่ากันทุกขเวทนามันก็เบียดเบียนมากเบียดเบียนน้อยไม่เหมือนกัน <c oughs> การตายครั้งที่เจ็ดทุกขเวทนาเกือบจะไม่มีเลยแต่ว่าการตายครั้งนี้หกนี่มีทุกขเวทนามาก แต่ว่าจิตใจของพ่อก็มีกำลังเหนือทุกขเวทนายิ่งมีทุกขเวทนามาเท่าไรก็เห็นว่าร่างกายนี้มันไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสารร่างกายไม่เป็นเราไม่เป็นของเราอยู่ตามปกติในระการหนึ่งสิ่งแวดล้อมภายนอกก็รู้สึกว่ามีการบีบคั้นเป็นพิเศษทั้งพระทั้งคารวัต ภายนอกที่เขาเสียผลประโยชน์ก็าหาทางต่อต้านหาทางด่าว่าหาทางเบียดเบียนด้วยราการทั้งปวงทรัพย์สินที่เป็นของสง์แล้วเกือบจะแตะต้องอะไรไม่ได้เลยแล้วก็เป็นนั้นว่ามันในขณะที่พ่อป่วยก็ปรากฏเหตุพิเศษที่เป็นนอนโรงพยาบาล มีคนใช้รถเข้าไปเรี่ยไรยในจังหวัดอุทัยธานีมีเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาใช้ในนามของพ่อว่าพ่อไปทําการเรียรย่ยไรเข้าไปเรี่ไรในจังหวัดแล้วก็ไปเรี่ไราตามบ้านใช้ในนามของพ่อนี่ต้องคิดที่บรรดาพว้รัชชีเขาทําอย่างนี้เขามีคนมารายงานก็เลยบอกเขาบอกว่า ก็พ่อนอนอยู่ที่นี่พ่อไม่ได้ไปเรื่อรให้คนเขาไปบอกชาวจังหวัดให้ทราบว่าเรื่องการเรื่อยเนี่ยพ่อไม่มีการเรื่อยในก็มีการเรื่อยปิดประตูหน้าป,ป,ปิดถนนหน้าวัดกันเขาก็ใช้ในนามสิ่งที่พ่อก่อสร้างเขาบอกว่าเขาก่อสร้างกันสิ่งที่น้องหน้าวัดเห็นว่ามันสําเร็จแต่ข้างหลังมันยังไม่สําเร็จ ใครจะเป็นคนทําจัดการกอร่อสร้างพ่อไม่ทราบพ่อก็บอกเขามีคนก็มารายง,งานพ่อบอกปล่อยเขาเถอะมันเป็นเรื่องของเขาฉันเป็นผู้บริสุทธิ์ฉันนอนอยู่ที่โรงเพยาบาลแต่ก็เป็นเรื่องน่าแปลกนิดหนึ่งมันดาทายกทั้งหลายที่เขาเป็นกรรมการวัดเวลาพ่อป่วยเนี่ยไม่มีใครเข้าไปดูเลย มีบางเอิญผู้ใหญ่บ้านท่านผู้ใหญ่บ้านไปไปชมกันก็ไปแวะประเดียวหนึ่งก็คิดว่าจะมีอะไรเป็นประโยชน์ก็เปล่าผู้ใหญ่บ้านรุ่นนั้นนะไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นนี้เขาดีแต่รุ่นนั้นเขาว่าดีเขามีอารมณ์วางเฉยเป็นเบกขาญยณนในการป่วยวันที่ยี่สิบสองวันที่สิบแปดตุลาคมนี้ หลังจากมีความรู้สึกตัวขึ้นมานิดหนึ่งเพราะว่าถามกฎของกรรมว่านี่มันกรรมอะไรวันนั่งบนโถส้วมมันก็หน้ามดืดถ้าบอกกรรมในสมัยที่รบก,กับเจ้าสิงเพราะว่าเราทําอันตรายเจ้าสิงมันถึงตายบนหลังมาก่อนที่มันจะลงมาตายมันน่ามืดก่อนราบแบบนั้นแล้วก็ฟันมันตาย เรื่องกรรมนี้เอาไว้ตอนอดีตลำลึกโลกพ่อจะใช้จะบันทึกอดีตลำลึกตามที่ท่านบอกนะพ่อไม่ใช่ยานใช้ชันอะไรทั้งหมดได้ความรู้ทุกอย่างนี้พ่อไม่ใช้ของตัวเองจะต้องอาศัยบาร,รมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบอกจะผิดจะถูกใครเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันไม่มีความหมาย ตอนนี้ต่อไปมันก็เรื่องมีการตายและการจวนตายครั้งหนึ่งเพื่อถอยหลังลงไปมาปีพศออ .2512 พอมาที่นี่วันที่21ยันจะเป็นมีนาคมและเมษายนพศออ .2511 อาการป่วยมันติดตามมาแล้วก็ถูกทอดทิ้ง สัญญาไม่มีสัญญาแต่พ่อก็ไม่ได้โกรธพ่อถือว่าเป็นกฎของกรรมไอ้สิ่งที่จะมาเกิดกับพ่อนี่พ่อไม่โทษใครพ่อโทษตัวเองว่าชาติในอดีตรเราทําไม่ดีก้าสายโทษปานาธิบาตมันก็มารบกวนทางกายนั่นก็คือเป็นกฎของกรรมทําให้เราป่วยไข้ไม่สบาย ทษที่ปากเราไม่ดีก็เป็นเหตุให้ปากชาวบ้านเขาด่าเราเขานินทาเราแต่ของมันจะหายก็เป็นโทษที่เราปล้นเมืองเขาเราไปลุกรานไปตีไปเทเขาของมันเสียหายเราก็ต้องมาเสียหายกันชาติแบบเกบหชาติหลังๆต่อมาเป็นว่าพ่อถือว่าเป็นกรรมของพ่อพยายามทำทุกอย่างเพื่อยันีกรรมนั่น <c oughs> การสอนแระกรรมาฐานพ่อมาดมิุ่งสอนคนอื่นคำสอนทุกคำที่สอนคนอื่นนั่นคือพ่อสอนตัวเองให้ตัวเองมีความรู้สึกอยู่อย่างนั้นแต่ความจริงคนผู้รับฟังถ้าเขารับฟังไปเขาเห็นว่าไม่สูงพอกับใจของเขาเขาก็รับไปได้ แล้ก็เห็นเมื่อเกินกำลังใจก็เป็นเรื่องของเขาจะถือว,ว่าพ่อไม่มีเมตตาก็ไม่ได้แล้วพ่อไม่ใช่พระพุทธเจ้าจะไปรู้ใจคนว่าใครจะชอบอะไรพราะก็สอนตามที่พอมีความเข้าใจการสอนด้วยกรรมฐานแล้วก็มีความมุ่งหมายกันอย่างเดียวคือพระนิพพาน เรือว่าพ่อพูดเรื่องพระนิพพานพูดตั้งแต่ต้นตั้งแต่ขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิปฐมฌานถึงฌาน4ีลักษณะการสันตสังโยชน์การเพ็ญบ,บารมี10การทรงเมตตาและก็การระงับนิวรณ์หการใช้พรหมหารสี่ พูดตามลำดับแล้วก็ไปลงท้ายว่าเราไม่ต้องการมนุษย์โลกเทวโลกหรือพมโลกเราต้องการนิพพานจิตเราต้องการอย่างนี้ให้มันเป็นเอกตารมเราจะเป็นผู้ทรงฌานหรือไม่ทรงฌานจะเป็นพระดิยะหรือไม่จะเป็นอร่าณไม่อย่างนี้อย่าสนใจ สนใจแต่เพียงอารมณ์อย่างเดียวว่าเราวางภาระของขันห้าได้แล้วหรือยังอันนี้ก็มาคุยกันในปีพศ2512นี่มันใกล้ตายไอ้ช่วงใกล้ตายนี่มีอย่างนี้เดือนเมษายนพระครูวิชาญเชียคุณวัดปักคลมคำเท่าแห่งจังหวัดชัยนาทจะทำการฉลองพัดยศ ท่านกับไปนิมนต์ไปในงานพ่อกับลูกนนทาน,นตวง์นั่งเรือข้างยาของนายเอียงไปไปแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีที่พักอสถานที่ที่เขาจัดเพื่อแขกที่มาเนี่ยรู้สึกว่ามันลำบากลำบากอยู่นิดวัดนี้พ่อเคยอยู่วัดนี้เมื่อก่อนนี้ก่อนนี้พ่อจะไปอยู่พัดประคัมภ์คำเท่าเนี่เคยช่วยมาสองปี วัดเขามีไฟฟ้าแต่เวลาออกจากหน้าโกติต้องถือไฟฉายเพราะไฟสธาธารณะไม่มีเพราะก็ต่อตั้งหมอมิเตอร์ใหม่ให้มีไฟสธาธารณะขึ้นทั่ววัดแล้วก็พ่อก็ออกสตังค์ก็งพ่อเองที่วัดนั้นมีส้วมอยู่ไกลามากเข้าไปในบัชา นนทาอนันตวงก็สร้างส้วมตึกขึ้นสี่ห้องนี่ก็สร้างห้องน้ําเป็นสาธารณะอสองห้องสร้างน้ำสองห้องแล้วก็สร้างห้องนั่นถังน้าสาธารณะอีกสองถังซื้อเครื่องสูบน้ํามาให้พระมีความสะดวกสบายแล้วก็ทําเป็นส้วมซึมสาธารณะอีก8ดห้องรวมไปทั้งหมดได้ส้วมซึมส2สองห้อง ให้พระมีความสุขในการถ่ายมีฉะนั้นเวลากลางคืนพระก็ต้องเดินเข้าป่าแสนจะลำบากแต่การกระทำที่อยู่วันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกอยู่นิดพ่อไปใหม่หมคนในตลาดจังหวัดวัดสิงห์อำเภอวัดสิงห์ใกล้แค่นั้นเขาเกือบจะไม่รู้จักวัดป่าคลองคำเท่า แต่พ่อไปอยู่ก้อหน่อยหนึ่งต่างคนก็ต่างมาตอนนี้แหละลูกรักกรรมของพ่อที่เคยยึดเมืองขามาก่อนมันเข้ามาสนองนั่นก็คือคารวาที่เคยได้กินกับวัดเขาก็ไม่ได้กินในเมื่อเขาไม่ได้กินแล้วทำยังไงเขาก็เลยไปอยู่พระ พระที่แรกก็ดีต่อมาในภายหลังพระก็อ่อนอ่อนผ่อนตามไปกับเขาเห็นดีกับเขาด้วยพ่อก็ลอยเลยกลายเป็นคนเสียการสร้างให้แก่วัดราคาหลายหมื่นบาทแล้วก็ช่วยแนะนำให้ทางวัดมีการชำระหนี้เรื่องโรงเรียนที่เถือถึกยึดถูกยึดมีผลกลับคืนมาตามผลเดิม จากงานวัดมีการโอทโงมีรายได้สูงขึ้นแต่ว่าคนที่ไร้ประโยชน์เขาก็ยุพระพระทั้งคนดีเชื่อเขายุแต่พ่อก็ไม่ถืออะไรถือว่าปล่อยมันเป็นเรื่องธรรมดาต่อมาพระมหาเวจารถินมาทอดที่นันจะบ้านก็ยุพระว่าจะทอดใช้นี่ให้กรุลมพ่อ มาเวกนี่เป็นน้องชายที่วัดดาวดึงเป็นนี่เขาย่มหมือนบาทเทศษเศษเธอก็พยายามหากระถินมาให้แต่ปรากฏว่าทางวัดบอกว่าทอดกระถินไม่ได้ต้องทอดเป็นพระปาได้เลย,เลยต้อองากระถินไปทอดที่วัดสะพานเอาเงินจำนวนนั้นมาชำระนี่ที่วัดป่าคลองมาค้ำเท่าแต่เรื่องมันแล้วก็แล้วกันไป เมื่อท่านบอกพ่อก็ไปไปแล้วก็รู้สึกว่าหาที่พักในยาก <c oughs> <c oughs> เดินไปเดินมาเดินมาเดินไป <c oughs> ก็รู้สึกก็ไม่สบายตอนบ่าย <c oughs> ก็เดินทางกลับเดินทางกลับมาพ่อมาที่วัดท่าสูงก็อยู่กันสองสองคนพี่กับพี่ชายคือพี่วงอยู่ด้วยกันสองคนก็ที่วัดนี้เขามีมากแต่ว่าเขาอยู่กันคนละทาง ก็แปลกแล้วก็มีสุนัขอีกประมาณห้าสิบตัวพ่อมาถึงนอนทาก็กลับบ้านมาถึงก็นอนที่แรกก็ต้องสร้างกระต่อบเล็กๆอยู่และมีกระต่อบอีกหลังหนึ่งโคนต้นโพก็เป็นนอนที่นั่นอากาศมันร้อนนอนโคนต้นไม้พอสบบายที่แรกพี่วงก็ก็ฟันไม้ไว้ใกล้ได้ยินดี นักเข้านักเข้าร่างกายมันหมดแรงเข้ามาทีละนน้อยดันน้อยนตาสั่นขมาสั่นขมาจนกระทั่งเสียงที่เขาฟันไม้ใกล้ไม่ได้ยินนใ่น,นตาสั่นามารู้สึกว่าเหลือประมาณสองวานอ่นนั้นมองไม่เห็นแต่ว่ากําลังจิตใจมันมีความสุขมีความสุขเพราะอะไรเพราะถือว่าร่างกายจะยาตายก็เชิญสิ ที่อยู่ฉันมีนี่ที่อยู่ที่จะอยู่ต่อไปเนี่ยมันดีกว่าก่อนนี้เป็นนั้นว่าเมื่อคิดว่าร่างกายจะตายก็เชิญไหมว่าหยุดแค่นั้นให้ตาไม่สั่นเข้ามาแล้วต่อไปมันก็เห็นยาวต่อไปได้ยินเสียงฟันไม้ตามเดิมถ้าจะถามว่าจิตใจของพ่อในเวลานั้นพ่อทำยังไง จิตใจเวลานั้นพระก็วางขันห้ามันเสียคิดว่าร่างกายที่พระพุทธเจ้าบอกว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่มันเป็นความจริงมันเป็นเปลือกที่เต็มไปด้วยความสกปรกแล้วก็หาอะไรดีไม่ได้เวลานี้มันจะพังเราเครือทิศมานกายที่อยู่ในภายในเราไม่ได้สนใจในมัน มันจะเป็นยังไงก็ช่างมันพังเมื่อไร่บ้านของเรามีเราไปที่บ้านของเราเมื่อน,นั้นบ้านของเรามีความสวยสดงดงามมีความสุขกว่าเราต้องการไปที่นั่นพอตัดสินใจว่ามันจะพังก็เชิญเราจะได้สบายนึกในใจว่าฉันเป็นทาสเธอมานานแล้วเจ้าขันห้า ตอนนี้ฉันจะเป็นอิสรภาพหมดจากความเป็นทาสพอแค่นี้มันก็ถอยหลังใช้ตายาวไปตามเดิมก็จะนึกในใจว่าเอ๊ะแล้วก็มึงจะเอามึงทำไมถึงไม่เอาล่ะทำไมจะกล่อยปล่อยให้กูอยู่คู่ไปกับไ้ร่างกายที่เต็มไปด้วยความไม่ดีต่อไป ายตามันอก็ยาวไปกำลังใจที่มันกำลังกายที่ลดน้อยเสื่อมลงเฮ้ยตอนมันนอนกำลังมันหมดไปทุกทีทุกทีจกนจกระทั่งกเกือบจะสิ้นกำลังแต่ว่าพอทำอย่างนั้นกำลังมันก็เกิดขึ้นเวลานั้นพ่อนอนแต่แข็งฝาใจจับอธทิตสมาในากาย เห็นผ่องใสเป็นใบกายแพรวๆตามกำลังที่เคยปฏิบัติได้แล้วก็มองเห็นองค์สมเจ็จเด็ดชรประจอมไตรบรรดาทรงประทับอยู่ไกล้ไม่ไกลนะักอารมณ์ใจมันก็เป็นสุขหาความทุกข์นิดหนึ่งก็ไม่มีแล้วเมื่อกำลังกายมันกำลังกายมันดีขึ้นใช้ตาย,ยาวขึ้น ก็รู้สึกว่ามีคนสองคนมาเยืนอยู่ข้างหลังคนหนึ่งก็มือตีหลังปับ๊บหันมาเจอกเขาเข้าเขา,เขาถามว่ามึงป่วยหรือก็เลยบอกกูไม่ได้ป่วยขันห้ามมันป่วยสองคนก็บอกเออดีกูไปละสองคนก็คือเพื่อนที่อยู่ในป่า เขามาถามอย่างนั้นเขาก็หมายความเราห่วงกันห้าไหมถ้าเราไม่ห่วงกันห้าก็ใช้ได้เพราะนั้นว่าพอมีความรู้สึกตัวเขามาเต็มที่ก็มีความรู้สึกในใจว่าเราตั้งใจทนบำรุงพระพุทธศาสนาแต่ทำไมเป็นเช่นนี้ที่ตอนนี้ขอลูกจนมองดูทุกขเวทนา เังใจมันยังหยาบมันป่วยมาตั้งแต่ปีพศ .2509 มันก็สอกระแซกสอกสกระแสเรื่อยมาเอาสภาพดีไม่ได้จางนึ้ถึง,ถงพศ .2512 มันก็ไม่ดีต้องบังคับตัวบังคับกายทำเอาใจเข้าบังคับทำงานทุกอย่างแต่คนที่ไปที่มานี่ถ้าเขาไม่ได้สังเกตเขาจะไม่รู้ ว่าพ่อป่วยเขก็พูดกับเขาดีทุกอย่างบางทีท้องม,มันก,ก็ทั้งอืดมันทั้งเสียดบางทีก็มึนงงบางครั้งก็นาหมดึดนี่เห็นว่ากําลังใจของเราที่หยาบมีความเข้มแข็งน้อยทุกเวทนามันก็มีกําลังต่อสู้กับลางกับใจของเราใจของเราก็ต้องใช้กําลังหนักไปรบก,กับมัน ที่ต้องรบกับมันก็เพราะว่ากําลังใจกําลังของเรามันอ่อนก็ต้องสู้กันสู้เพียงแค่เราไม่แพ้แต่ก็ยังไม่ถือว่ากิเลสแพ้หรือว่าขันห้าแพ้ถ้าเราเผลอเราก็แพ้แต่จุดที่มีความสาคัญอยู่จุดหนึ่งคือว่าเวลาที่ทุกขเวทนาครอบงําหนัก ถ้าอารมณ์จิตของเราเป็นกุศลที่รับได้ศึกษาและภาคเพียรปฏิบัติมาเมื่อถึงเวลาป่วยไข้ไมส่สบายกําลังของมันจะเข้ามารวมตัวคือกําลังที่เป็นกุศลจิตใจที่เคยมืดมนและที่เคยมัวมันก็จะมีความแจ่มใสขึ้นอารมณ์ใจจะแจ่มใสขึ้นมีความสว่างสวย เห็นกายภายในยมีความจมใสสดชื่นสวยสดงดงามและก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนจมใสแม้แต่องค์สมเด็จพระจอมไตรปรมศาสนดาลเ,ดรเ,ววดาเราก็เห็นชัด,ชดพรมเทวดาเราก็เห็นชัดสวรรค์ทุกชั้นพรมทุกชั้นนิพพานเราก็เห็นชัดอันนี้ไม่ต้องกลัวคนที่เป็นนักปริยัติเขาเจะคาน เมื่อเขายังเป็นนักปริยัติอยู่เขาก็ต้องค้านแต่ว่าถ้าเขาเป็นนักปฏิบัติมีอารมณ์ใจจับพระนิพพานเป็นอารมณ์อะไรเขาก็เลิกคานเหมือนนั้นลูกจงอย่าลืมว่านคนที่มีกำลังใจไม่เข้าถึงโคตรภูยานพวกนี้จะรู้เรื่องของพระนิพพานไม่ได้ แล้วนักปริยัติน่ะพ่อก็ไม่แน่ใจนักว่าแม่แท่ขณิกะสมาธิเขาจะทรงได้หรือเปล่าก็เป็นว่าถ้าเราจะบอกให้เด็กขึ้นยอดไม้เด็กก็สิ้นกำลังเด็กที่ยังเดินไม่แข็งจะต้องคลานตั้งไข่ล้มต้มไข,ข่กินยืนก็ไม่ไหวแจ้บบอกก็เด็กบอกว่ายอ่เขาลูกโน้นมีอะไรบางเด็กมันก็ไม่เชื่อ ข้อนี้มีมาชั้นในพวกเถนตรรราทั้งหลายหรือว่าเถนใบลานเปล่าอย่างท่านสุธรรมเถินท่านก็ยัยคัดค้านว่ามันไม่เป็นความจริงแต่แต่ว่าท่านสุธรรมเถนต่อมาท่านเป็นพระรหันต์ท่านก็ยอมรับว่าการทรงพระไตรปิฎกของท่านมันยังโง่เต็มร้อยเปอร์เซ็นดังนั้นขอมันดารูกรัก เรื่องนี้พ่อพูดกับโลกพ่อไม่ได้พูดกับคนอื่นถ้าคนอื่นจะเข้ามารับทราบมารับฟังก็ถือว่าไม่ใช่ภาระของท่านเราไม่ได้พูดกับท่านนี่เราพูดกับลูกของเราที่มีความรู้จริงตามนี้เป็นนั้นว่ามาคิดในใจว่าเอ้เราก็ทำดีขนาดนี้กรรมประเภทนี้มันมาจากอะไร ตอนนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรยจรึงได้ทรงตัดว่าสัมภเกสีย,ย่าคำหนึ่งประทมัยกรรมประเภทนี้มันเป็นการชดใช้กรรมที่เป็นเศษเท่านั้นแต่กรรมที่เธอยังไม่ใช้มันยังมีอีกมากดูภาพนี้สิเป็นว่าพื้นที่ของวัดท่าสูงเดิมตั้งแต่ต้นแต่ครองยางที่ใตย ไปจดด้านที่ติดข้องนางเจริญบริเวณวัดกว้างเท่าไรมีหัวคนเรียงเต็มนี่ก็เรียงสูงไปเป็นชั้นชั้นสม่ำเสมอกันเลยยอดโพก็เลยไม่รู้จะนับว่ามันกี่แสนหัวแตงก็บบอกว่าบรรดาหัวคนทั้งหลายเหล่านี้ทั้งหมดที่เธอฆ่าเข้ามาในอดีตทุกชาติเธอเกิดเป็นนักรบ ถ้าไม่เป็นกษัตริย์ก็เป็นทหารเอกรบกข,ขาวทุกชาติแต่เธอก็ไม่เคยตายในสนามรบมีแต่ขั้วค้าที่เขาจะต้องตายในสนามรบทั้งที่เป็นคนที่มีฝ่ายฝีมือค,คล้ายคลึงการรบคนตัวแต่ตัวก็ดีบางครั้งเมื่อคู่ต่อสู้ตายแล้วก็ฟันฝ่าข่าศึกข้าทหารทั้งหลายตายมากมาย นี่หัวทั้งหลายเหล่านี้เธอยังไม่ได้ใช้นี่เขาถ้าเธอยังยังจะต้องเวียนไหยตายเกิดในวัฏฏะเธอจะต้องใช้นี่หัวทั้งหลายเหล่านี้กว่าจะหมดหัวมันก็หาที่สุดไม่ได้ <c oughs> จะนั้นกรรมใดที่เธอรับเมื่อทรงขันห้าอยู่มันเป็นเศษของกรรมที่เราชำระนี่มันมาแล้ว การชำระนี่ก็หมายถึงว่าการตกนรกมาแล้วมันเป็นเศษของการติดตามมานิดหน่อยใจ้คำหนึงมันเพื่อประโยชน์อะไรเธอจงเร่งรักกำลังใจทำให้ถึงที่สุดของความทุกข์มีจิตใจจับพระนิพพานเป็นอารมณ์จงอย่าห่วงใยในขันห้า ถ้าเราไม่โง่ใหญ่ในขันห้าคือในรูปกายของเราสิอย่างเดียวทุกสิ่งทุกอย่างภายนอกมันก็ไม่มีอะไรเป็นเราเป็นของเราเมื่อสมเด็จพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าทรงตรัสตามนี้แล้วองค์สมเด็จพระจินสีก็ทรงตรัสว่าเธอเห็นที่อยู่ของเธอแล้วอย่างแล้วทรงนำม่ไดการบอกเห็นแล้วพระเจ้าค่ะพระเจ้าค่ะ ก็ะโจนแต่ว่าที่อยู่นี้ต้องขึ้นทุกวันแล้ววันนั้นหลายๆครั้งครั้งหนึ่งสองนาทีสามนาทีก็ตามจิตจะได้เป็นสุขให้จิตมันเป็นสุขแล้วก็เราก็ทำงานต่อไปถ้ากำลังใจมันไม่สบายและมีความวุ่นวายแล้วก็พุ่งจิตเข้าไปสู่จุดนี้อารมณ์จะได้เป็นสุขเมื่อเวลาที่ต้องสิ้นชีพสังขาร จิตจะได้ไม่หลงไปตกในอบายภูมิจะต้องใช้นี่ของกรรมอย่างหนักแล้จิตจะได้ไม่ค้างอยู่ที่เทวดาหรือพรหมจิตถ้ามารู้จักที่ใดที่หนึ่งที่เดียวคือพ่อใจที่เดียวตายเมื่อไรร่างกายพังเมื่อไรมันก็ไปที่นั่นเป็นนั้นว่าองค์สมเด็จพระจิตตมานทรงแนะนำพ่อก็จำไว้จึงได้นำมาสอนลูกตามนี้ เป็นว่าเทพน <ES> ั่นนี้ก็หมดพลดีเป็นว่าการตายครั้งที่แต่ไรนะสิบครั้งที่เจ็ดที่หกครั้งที่ห้าสินะตอนคคยครั้งที่ห้ามันเกือบจะตายแต่คนันึกว่าตายก็หมดเพเน่ยนี้ก็จาไม่ว่าถ้าจิตมันกําลังหยาบทุกเวทนามันครอบใจจิตใจง่ายสักข้อครอบงามจิตใจง่าย ถ้าจิตของเราละเอียดมากขึ้นมาอะไรก็โดนการตายครั้งที่เจ็ดนะลูกนะเวลานั้นพ่อไม่มีทุกขเวทนาเลยเอามองดูเวลามันเลยไปแล้วนี่ลูกเลยวันนี้ก็ขอยุติว้แต่เพียงแท่นี้นะข,ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผลทำใดที่องค์สมเด็จปทศพลทรงพร่ำสอนมา ขอลูกของพ่อทุกคนจึงเข้าถึงธรรมนั้นและจงถึงบณิพานในชาตินี้สวัสดี